ดีจ้าทุกคน วันนี้ก็โดนห่างหายไปโดนเนาะ บ่ได้ลงคลิปจักเทื่อ อันนี้เฮาก็สิเฮ็ดตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ข่าไปส่งร้านค้าเนาะจ้ะ เพิ่นสามกำ 10 บาท สามกำ 10 บาท เพิ่นไปขายกำละ 5 บาทเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะมีแมงลัก มีแคของแม่เนาะ ก็จะไปมอเตอร์ไซค์เก่าๆ เฮาเนี่ยจ้ะ ไปส่งร้านค้าเพิ่น นี่เบิ่งว่าสิได้จักบาทเนาะจ้ะเนาะ มันเอามาให้แม่ผู้เฒ่า พอเพิ่นได้เงินเพิ่นดีใจเนาะ มีแคเนาะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายเบิ่งแต่ทีแรกพี่น้อง เบิ่งในฝนก็ตก บรรยากาศฝนตกเนาะจ้ะ พอได้ขายพี่น้อง บ่มีรายได้อิหยัง อันใดขายได้ก็ขายเล็กๆ น้อยๆ อย่ามองข้ามเงินบาท 2 บาทเนาะจ้ะ สะสมกันทุกมื้อทุกมื้อได้ 5 บาท 10 บาท บ่ได้เป็นหนี้เขา บ่ได้ยืมเขาเนาะจ้ะเนาะ สวนครัวแม่ ไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิถ่า หวัดดีจ้า เดี๋ยวมื้อใหม่สิมาโพสต์ใหม่ มาลงใหม่เด้อจ้ะเด้อ สิมาถ่ายคลิปใหม่